มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ วันนี้มีตารวงข้าวมาแก้ข่าวด้วยค่ะพี่น้องจ้าแจ็คโบกค่ะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักไผมักมันเลยพี่น้อง เมาโบกใหญ่ๆมาค่ะ มาพี่น้องเด้อ ก้อยขม มึงนอกมันไม่เลือดหรอกพี่น้อง ก็จะบอกกินจากฝรั่ง เจ้าเกาถิ่มค่ะ เอาวันสกปรก สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเดือนมาก้อยสู่กินพี่น้อง พริกผงค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ชูรสตามชอบค่ะ สาวเดือนใส่ดีประมาณ ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสาวเดือนหมักใส่เนื้อไว้แล้ว น้ำปลาปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ คนเข้ากัน ง่ายนะคะใส่หอมลงไปเลยจ้ะ หอมรวม ปรุงรสตามใจพี่น้อง ก้อยนี้ไม่มีเลือดนะคะก้อยขม ไม่ใส่เลือดจ้ะ สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า <laughs> วันนี้สาวเดือนด้วยก้อยก้อย ถึกใจหลายค่ะ <laughs> ก้อยขมๆค่ะพี่น้องจ้าเป็นหยังก็กินดูแท้ <laughs> มักค่ะพี่น้องแนวมัก มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ วันนี้มีตารวงข้าวมาแก้ข่าวด้วยค่ะพี่น้องจ้าแจ็คโบกค่ะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักไผมักมันเลยพี่น้อง เมาโบกใหญ่ๆมาค่ะ หอนท้องวับวับ ผักสะดือกับมิสระเน่พี่น้อง กวางตุ้ง กระเจี๊ยบ ผักชีต้นหอมวันนี้มี ข่า ขามาตาบานพี่น้อง ใส่ช่องฟิตไว้ ปาดกับข้าวเหนียวพี่น้องปาดแซ่บเลยพี่น้อง ซิมคำเดียวก็แซ่บแล้ว มีหอมแดงมีกระเทียมมีลูกโดดค่ะพี่น้องจ้า มาเลยพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆอืม นี่แหละจ้าไปหาเก็บเห็ด <laughs> เขาก็ติดมือดี วันนี้ก้อยเนื้อ ใส่เครื่องในใส่ผักขี้ริ้ว ใส่เนื้อโอ้ยซอยห่างมาจ้ะก้อยซอยห่าง ตอนใหญ่ๆอืม อืม ครับผม ขออภัยเจ้าตันหยา อืม ผักมาจากสวนเลยพี่น้อง มาจากสวน อืม ที่เดิมค่ะ <laughs> จุดนัดพบ สาวเดือนถอดหมวก อืม อืม คนหน่อยบ่ได้ไป <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียวค่ะ เรากินข้าวอิ่มแล้ว อืม ขาอ่อนๆ มาจากบ้านก็ใส่ตู้แล้วค่ะ จังบ่ ครับ หอมคือเก่า แซ่บอะจ้ะ ก้อยบักหลายเลย อืม ติดมือข้าวเหนียว แล้วจ้ะแล้ว ใส่บักสองซ้ำมันก็แซ่บเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าขี้ริ้วใส่ม่าม ใส่หยังก่อนข้างหลัง ใส่เครื่องในแซ่บ ก้อย สดตลอดพี่น้องก็ไม่ไง อืม สุดยอด เยี่ยม ก็สวน พระเจ้าตัดหญ้าเนาะ ดังๆ กินบ่เบิดจะไปขัวแล้วครับ อืม ก้อยไปกินแลงนำเลยพี่น้องอืม การเฮ็ดหลายรอบ ไปขัวใส่น้ำมัน กัดขาอ่อน อืม คนหน่อยเล่นอยู่ผู้เดียว <laughs> แล้วนั่นเหรอจ้ะ เขาบ่ค่อยดื้อหรอกจ้ะลูกสาว เว้า เว้ารู้เรื่อง แบบ บ่มึน แบบนั่นเหรอ จิลิกจอกหลอกมันจ้ะ <laughs> อืม บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแล้วก็ อร่อยค่ะ อืม ก็แซ่บ พอเฮ็ดแนวกินแล้วก็เล่นอยู่ผู้เดียวค่ะ <laughs> นอนอาจิ้วอาจิ้วแกล้ง แกล้งเป็นคนป่วย เขาแล้วก็สิไปเล่นนำเหล้าอยู่ค่ะ <laughs> อืมแซ่บ อืม พ่อไปเลี้ยงลูกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆ มันสิเว้าให้ฟังพี่น้องเป็นจั่งซี้ <laughs> ยามลูกสาวอยู่โรงเรียนนี่แดดดีดีบ่ได้เข้าป่า เมื่อใดลูกสาวไปโรงเรียนสิเข้าป่านี่แดดฝนตกพี่น้อง ตลอดเลย <laughs> หืม มาสิ มานี่ อืม ฝนตกแล้วเย็นไหมเนาะ หม้อห่ม หอมแดง แซ่บ กินดูมันยังก็มัก มักกินแบบ อืม อืม โดดไงครับ ก้อยซอยห่างพี่น้องเด้อ ก้อยขม น้องหนอกมันไม่เลือดหรอกพี่น้อง ก็จะบอกกินจากฝรั่ง เจ้าเกาทิมค่ะ เอาวันสกปรก คุณสามีบอกฟังค่ะ แต่ได้สดดีอยากได้เลือดก็ต้องไปฟังสั่งฟาร์มเขาจ้ะ ทำยังไงหรอ อืม ครับ ใส่บักใบบักกรูดน้ำหอม ใบบักกรูดมาตะบาด อืม อืมเศร้าแล้ว ยังตัดหญ้า มาอยู่นี่ลูก อือ มาดีข้าเจ้ากันแล้ว วันดีข้าเจ้าเห็นเหรอ มาจ้าก่อนลูก
บ๊ายบาย
อืม ให้จบหรอ
Des fleurs.
อืม
Des fleurs.
มาดีข้าเจ้าก่อน อืม เผ็ดคาเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกิน มานั่งกินกับแม่แล้ว มาแล้วมานั่งกินข้าวเหนียว หลักคนเนาะ สวัสดีเขาเจ้าดีๆก่อนนะ อย่าข้าวเหนียวแม่จะเปื้อนนะมา เดี๋ยวมันโดนขี้ดินเนาะ เดี๋ยวแมงวันมันกินของแม่ มดแดงมันจะกินเล็ก มามากินตรงนี้ด้วยกัน อืมอืมนั่งร้องลูก เออต้นของแล้ว ข้าวเหนียวค่อยไปแล้ว สวัสดีข้าเจ้ายัง
สวัสดีค่ะ
ยกมือน้ำบัดนี่ต้มซะ อืม ฝรั่ง ยกมือน้ำตลก ยกมือด้วยค่ะต้มซะ
สวัสดีค่ะ
หนูกินอะไรคะ
ข้าวเหนียว
อืมข้าวเหนียว แซ่บบ่ เขาบอกเขาเจ้าก็แซ่บบ่
เพชร
<laughs> เผ็ดอยู่
มูชี
อืมอืม
มูชีมูชี
ใครแม่นะ
มูชีมูชีมูชี
เอามาให้แม่กินน้ำในเขา แซ่บเนาะ แค่นี้ <laughs> ให้แม่คำหน่อยจัง มาอีกไหมล่ะ อืม แก เราเดินไปเลยไปร้านไทย ตรงนี้หมักลิ้นฟ้า มาแก้เผ็ดนะลูกเหนียวมาก อืม ก็มันไงนะแม่ เผ็ดเนาะ
Mamie, c'est pour cacher les mouches.
อย่าไปดึงอย่าไปดึง หนูกินข้าวเหนียวแล้วอย่าไปจับเนาะเนาะนั่น เปื้อนแต่ว่าเบิ่งแมงสิตอดมึงได้บ่เนาะ ดื้อ มันเพิ่งสิตอด
Un grand cagnon.
ขออนุญาต
Un grand camion.
กินมันอิ่มนะพี่น้องมันเบิดจะเอาไปขั่วค่ะ
Maman, regarde ce grand camion.
อืมทำไม ไป แม็กซี่ เอาละพี่น้องจ้าป๊าดแซ่บอีหลีจ้ะ เราเดินมากินแบบนี้แหละค่ะจะว่ากันเด้อค่ะมักบ่มักก็ขอโทษขออภัยนะคะเบิ่งเป็นกำลังใจสาวเดือนนะคะเนาะ <laughs> สาวเดือนกินบ่เบิดดอกค่ะสาวเดือนเอาใส่อันหม้อไว้แมงวันตอดแม่จ้ะ <laughs> ไว้ถ้าคั่วกินมื้อแลงกับพี่น้องผักก็ยังย่างอยู่ข้าวเหนียวก็ย่างอยู่ไว้ถ้ากินมื้อแลงผัดเห็ดหลายรอบเนาะค่ะเนาะ มักคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจขอบคุณทุกคนนะคะเนาะเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจสาวเดือน เข้ามารับชมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อสวัสดีค่ะ